อ่านะคะ ตอนนี้อยู่บนดาดฟ้าของบ้านไร่อุ่นดินนะคะ ดาดฟ้าชมดาว ขึ้นมาดูพระอาทิตย์ตกดิน เห็นไหมกำลังตกเลยสวยมากตอนนี้ อากาศก็เย็นสบายนะคะ นี่ติดโซลาร์เซลล์ไว้สำหรับตอนกลางคืน สว่างลงไปถึงนู่นนะคะ สระน้ำเลย <laughs> โอเวอร์นะ สว่างแถวๆนี้ค่ะ ก็พอได้มองเห็นอะไรตอนกลางคืนเนาะ ใครไปใครมาก็จะได้รู้ เนี่ยบรรยากาศรอบๆ เดี๋ยวด้านข้างนี้นะคะ ก็จะปลูกข้าว ตอนนี้ก็กำลังจะไถอยู่ ยังไถไม่เสร็จ อืม ก็มาดูบรรยากาศรอบๆนะคะ มองเห็นวิว สามร้อยหกสิบ องศา <laughs> ตรงนี้เลย อืม นอนเปลชมดาว อากาศดีดี สดชื่น นั่งเล่นจิบอะไรเพลินๆตรงนี้ได้นะ ตอนกลางคืน เวลาจะชมดูแสงอาทิตย์ไป นั่งจิบน้ำดื่ม <laughs> ให้จิบเบียร์ จิบน้ำดื่มนะคะ แล้วก็ฟังเพลงไปก็สนุกดี ออกกำลังกายฟิตเนสตอนเย็นๆนะคะ โอ้เหมาะมากเลยที่นี่ ลมเย็นๆสบายทำให้เราไม่ร้อน อีกสักพักหนึ่งก็จะตกแล้ว ตอนนี้ก็เกือบๆห้าโมงครึ่งนะคะ ใกล้ๆจะหกโมงละ โอเค บาย เดี๋ยวพาชมใหม่นะคะ